พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มด ดูสิคะ ออกไปไหนไม่ได้เลย ตกได้ตกดีนะจ๊ะฝน ไม่รู้จะตกไปถึงไหนเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> ดูไปรอบๆ ไหนไม่ได้ก็เอาน้ำรอง ให้น้ำ ฝนเอา ถังมาลอง น้ำฝน <laughs> เอาไว้รดต้นไม้กันแล้วกัน <laughs> ดูสิ ดูสิ ดูเขาตก ไปไหนไม่ได้เลย บรรยากาศโดยรอบเลย ออกไปทางไหนก็ไปไม่ได้ มืด รอบทิศทางเลยพี่น้องเอ้ย มืด มืด มืดมาอีกแล้ว ทำท่าจะออกไปข้างนอกก็ไปไม่ได้ มืด มืดรอบด้านเลยจ้า พี่น้องเอ้ย ดูภาพบรรยากาศโดยรอบๆ ที่อยู่นี้ ไปทางไหนก็ไม่ได้เลย สบายสบายแต่แจ๋มดก็เลยถ่ายผลหมากรากไม้ให้พี่น้องได้ดู <laughs> ไปทางไหนก็เปียกหมด น้ำเจิงไปหมดเลยจ้า บนท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย เป็นฤดูฝนแล้วนะจ๊ะ ไปทางไหนก็ไม่ค่อยจะสะดวกสบายแล้วตอนนี้ เมฆฝนดำมืดทะมึนทึนขึ้นมาเลย ดูสิ <laughs> ดอกไม้ต้นไม้ได้รับน้ำฝนก็ชุ่มฉ่ำ ออกดอกให้สวยงามเลย นี่ต้นราสเบอร์รี่ ตายสบายจะมดออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยถ่าย บริเวณ รอบๆบ้านให้พี่น้องทุกคนได้ดู นี่ก็มาถ่ายต้นราสเบอร์รี่ ต้นใหญ่มากเลย กำลังให้ ผลหมาก กำลังสุก บางพวงก็ เต็มก้านไปหมดเลย ดูแล้วไม่รอดไม่รอดมานู่นอีกแล้ว ไม่รอดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายสบายแต่มดกำลังจะออกจากบ้าน เขาก็เลยมืดมาเลย เลยหมดกันเลยไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ก็ กลัวพ่อแม่พี่น้องจะเหงา คิดถึงสบายสบายสไตล์แจ๋มด ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศ รอบๆแถวๆบ้านนั่นแหละจะให้ดู ธรรมชาติของเขาเนาะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน จ้ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ได้ภาพบรรยากาศมาโดยรวมประมาณนี้ ก็คิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็เลย ออกบ้านไม่ได้ ก็เลยฝนมันตกเลยออกมา ถ่ายภาพบรรยากาศโดยรวมให้ทุกคนได้ดู สบายสบายแจ๋มดก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยอ่ะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูหน่อยกันแล้วกัน ก็ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอ ของสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรนอกจากว่า สวัสดีค่ะ